สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนนะคะ เข้าสู่ Channel มนุษย์ยิปซีนะคะ กิฟกลับมาแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาอ่านไพ่นะคะ ให้กับชาวธาตุลมนะคะ ประจำเดือนตุลาคม 65 นะคะ เป็นดวงความรักเนาะที่มีทั้งหมด 3 สถานะนะคะ นั่นก็คือคนมีคู่นะคะ ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนค่ะ แล้วก็ตามมาด้วยในหลุมของคนโสดนั่นเองนะคะ มีใครคิดถึงกิฟไหมคะ ถ้ามีคนคิดถึงกันนะคะ หรือว่าคนที่เคยติดตามกิฟมาแต่ก่อนก็คือคอมเมนต์บอกกันได้นะคะ ขอโทษนะคะที่หายไปนานขนาดนี้แล้วก็สำนึกผิดแล้วนะจ๊ะ กลับมาแล้วนะคะ ไม่เป็นการเสียเวลานะคะ เดี๋ยวเรามาดูในลูปของคนมีคู่นะคะสำหรับชาวธาตุลมกุมตุลเมถุนนะคะ ประจำเดือนตุลาคมนี้กันเลยค่ะ ว่าเป็นอย่างไรบ้างอดีตที่ผ่านมาของพวกคุณนะคะ10 เหรียญ10 ดาบ The Lover บางคู่บางท่านดิวอยู่กับชาวราศีเมถุนลัคนาเมถุนนะคะ ก็คือธาตุของคุณเองนะคะ ตามมาด้วยนะคะ เด็กถือเหรียญจ้า ควีนถือดาบ Hangman King ถือดาบ แล้วก็1ไม้เท้านะคะ เกมมีความรู้สึกว่าอดีตที่ผ่านมาของคุณนี้ก็คือ มีความสุขพร้อมกับความเจ็บปวดไปพร้อมๆกันนะคะ กิฟค่อนข้างเชื่อในความจริงที่ว่าคือแบบ คนเรามันไม่ได้มีความสุข 100% มันจะต้องมีอะไรที่แบบได้อย่างแล้วก็ต้องเสียอย่างนะคะ อันนี้มันคือสัจธรรม กิฟรู้สึกว่าคุณกำลังสูญเสียอะไรบางอย่างนะคะ ในความสัมพันธ์นั้น ในความรู้สึกนั้น หรือว่าในความรักความศรัทธาที่คุณมีต่อคู่ของคุณนะคะ ชาวธาตุลม ให้ระมัดระวังในเรื่องของความมีเหตุมีผลที่มันน้อยลงด้วยนะคะ ปัญหาบางอย่างคุณไม่สามารถเคลียร์หรือว่าคุณไม่สามารถจัดการอะไรใดๆได้เลย คุณทำได้เพียงแค่นิ่งเฉยปล่อยวาง แล้วก็ใจร้อน <laughs> เหมือนคนใจทุรนทุราย แต่ว่าการแสดงออกของคุณคือค่อนข้างที่จะนิ่งเฉยเรียบเฉยนะคะ 1ไม้เท้าเข้ามา 1ไม้เท้าหมายถึงความหวังใหม่ๆ ความรู้สึกใหม่ๆ อะไรบางอย่างนะคะ เพื่อที่จะดำเนินความสัมพันธ์ให้ไปต่อนะคะ ในเดือนต่อๆไปหรือว่าในวันต่อๆไปของคุณก็ได้ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าความรู้สึกของคุณนะคะชาวธาตุลมกุมตุลเมถุนคะในเดือนตุลาคมนี้ความสัมพันธ์ของพวกคุณเป็นอย่างไรกันบ้างนะคะเกมรู้สึกว่าไพ่พลังงานมันค่อนข้างสรวน <laughs> ใช้คำว่าสรวนก็คือแบบ เดี๋ยวดีเดี๋ยวร้าย เดี๋ยวนิ่ง เดี๋ยวพูด เดี๋ยวไม่พูด เดี๋ยวแบบมันมีเรื่องราวบางอย่างขึ้นมาที่ทำให้คุณรู้สึกมีความเสียใจ ให้ระมัดระวังใน The Lovers นะคะ The Lovers เติม S นะคะ ในเรื่องของคนอื่นนะคะ พูดแค่นี้พอ <laughs> มันจะมีในเรื่องของความหวาดระแวงในเรื่องของคนอื่นเข้ามาในความสัมพันธ์นะคะ มาใช้ความรู้สึกของคุณที่มีต่อเขานะคะ คุณกำลังตัดสินใจว่าคุณจะเอายังไงดีกับความรักครั้งนี้นะคะ คุณเห็นกับครอบครัวค่ะ เพราะว่าบางคู่บางท่านอาจจะเพิ่งแต่งงานกัน เพิ่งปักหลัก ซื้ออะไรร่วมกัน หรือว่าเพิ่งทำอะไรบางอย่างร่วมกันมาเองนะคะ คุณกำลังตัดสินใจว่าคุณจะไปต่อดีไหม ใช่ค่ะ คุณไปต่อเหมือนคุณเพิ่งซื้อบ้านสร้างบ้านด้วยกัน ยังไงคุณก็มั่นคงกับคนคนนี้มากๆนะคะ ชาวธาตุลมในเดือนตุลาคมนี้คุณจะพยายามเอาหูไปนาเอาตาไปไร่นะคะ ปล่อยวางทุกสิ่งและก็ยอมทิ้งบางอย่างลงไป อย่างเช่น ทิฐิ อคติหรืออะไรบางอย่างนะคะ ที่คุณรู้สึกว่าคุณไม่ได้ชอบในตัวเขา หรือว่าคุณก็ไม่ได้ respect ตัวเอง คุณก็พยายามที่จะมองข้ามปัญหาหรือว่าเมินเฉยนะคะ กับสิ่งที่มันเกิดขึ้น สิ่งที่ไพ่บอกคุณอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าคุณค่อนข้างที่จะนิ่งขึ้นนะคะ จากแต่ก่อนที่เคยร้อนรนนะคะ ตอนนี้ก็กลายเป็นคนที่มีเหตุมีผลมากขึ้นกว่าเดิมนิดนึง <laughs> นะคะ มากกว่าเดิมนิดนึงนะคะ อ่ะ ต่อนะจ๊ะ และในความสัมพันธ์นะคะ ของพวกคุณจะเป็นอย่างไรต่อในเดือนตุลาคมนี้นะคะ 2เหรียญประคับประคอง balance ได้ดี ปัญหามันก็ยังอยู่เหมือนเดิมนะ Death หมายถึงชาวราศีพิจิกลัคนาพิจิกนะคะ คุณอาจจะดีลอยู่กับคนที่อยู่ในราศีนี้ได้ กิ๊บมีความรู้สึกว่า ความสัมพันธ์มันขึ้นเกี่ยวเรื่องของคนเก่านะ ชัดมากนะคะ ปัญหาเก่าๆ ปัญหาเดิมๆ Death ก็คืออะไรที่ตายไปแล้วจบไปแล้ว ได้วนๆเวียนๆกลับมานะคะ ให้ระมัดระวังอารมณ์ตัวเองมากๆนะคะ จะบ่อนทำลายทำให้ความสัมพันธ์ที่มีอยู่มันน่ารักน้อยลงนะคะ ไม่อยากเตือนอะไรเลย นอกจากความรู้สึกที่เหมือนดันทุลัง แล้วก็ จะพังเพราะอารมณ์ของตัวเราเอง คุณพยายามที่จะปล่อยวางความสัมพันธ์ คุณพยายามที่จะเดินหน้าต่อ คุณพยายามที่จะไปต่อ ทั้งๆที่บางทีคุณก็รู้ว่า เหมือนรากฐานมันมั่นคงนะ แต่ว่าดินที่เราปักลงไปมันไม่สามารถแน่นพอที่จะยึดนะคะ บ้านหลังหนึ่งไว้ได้ น่าจะพอเข้าใจในสิ่งที่กิฟอธิบายนะ เดี๋ยวเราไปต่อในพลังงานของคู่ของคุณบ้างนะคะ สิ่งที่ไพ่อยากจะบอกค่ะ ความรู้สึกนึกคิดของคู่ของคุณนะคะ ชาวธาตุลม ชาวธาตุลมค่ะ Chariot นะคะ บางคู่บางท่านดีลอยู่กับชาวราศีกรกฎ ลัคนากรกฎนะคะ Death Death มา Death นะ Oh my goodness นะคะ เมื่อกี้เราคุยกันไปแล้วว่ามันมีไพ่ Death ออกมานะคะ คุณอาจจะดีลกับชาวราศีพิจิกนะคะ ลัคนาพิจิกได้ ความคิดความอ่านที่เขามีต่อคุณก็คือปัญหาเก่าๆจริงๆ ไม่มีใครปล่อยวาง แล้วก็ไม่มีใครละทิ้งนะคะ 7ถ้วยหมายถึงเกี่ยวกับเรื่องของความรักที่มันฟุ้งซ่านที่มันเยอะมากจนเกินไป หรือว่าการมีตัวเลือกทางเลือกกิบให้ระมัดระวังในเรื่องของการมีตัวเลือกทางเลือกเข้ามานะคะ ไพ่อาจจะเป็นทั้งคุณก็ได้ หรือว่าเป็นทั้งคู่ของคุณก็ได้นะคะ ชาวธาตุลม เขาพยายามประคับประคองตัวเอง แล้วก็ balance นะคะ ความสัมพันธ์ให้อยู่ใน loop ที่ ดีขึ้น อยู่ใน loop ที่เข้าใจมากขึ้น ถ้าปัญหาที่มันคาราคาซังมานานเนี่ย มันมีโอกาสที่จะเคลียร์นะคะ แต่ถามว่าเคลียร์แล้วก็เคลียร์ 100% ไหม ไม่ใช่นะคะ เขาจะทำยังไงกับคุณต่อนะคะ ชาวธาตุลม ไพ่ขึ้น The Hermit นะคะ ไหลออกมานะจ๊ะ ไพ่ The Hermit 1ใบนะคะ บางคู่บางท่านดีลกับชาวราศีกันลัคนากันค่ะ The Hermit เนี่ยหมายถึงความคิดที่คิดมากอยู่คนเดียวนะคะ กิบว่าคุณสองคนไม่ได้คุยกันเลยอะ <laughs> ไพ่มันขึ้นแบบไพ่เงียบไพ่นิ่งจะ Hangman ยังไงก็แกก็จะออกมาให้ได้นะ เมื่อกี้มันหลุดออกมา เฮ้ย คุณสองคนเป็นอะไรกันน่ะ เมื่อกี้กิฟรู้สึกเหมือนมันมีไพ่10ดาบด้วยไหมคะตอนแรก สิ่งที่ไพ่อยากจะบอกกับคุณก็คือว่าให้ระมัดระวังนะคะ ในเรื่องปัญหาที่มันเคยเกิดขึ้นแล้วนะคะ มันจะกลับมาอีกแล้ว คิงดาบก็มา คุณสองคนเป็นคนที่เหมือนกันอย่างหนึ่งนะ ตรงที่ว่าคือมีอะไรก็ตามที่มันเกิดขึ้นในความสัมพันธ์คุณเลือกที่จะนิ่ง คุณเลือกที่จะใช้ความเงียบคุยกัน คือไม่เข้าใจว่าทำไมถึงมีอะไรแล้วมันไม่เคลียร์กัน เหมือนมันเคลียร์กันไม่ได้อะ เหมือนต่างคนก็ต่างมีเหตุผลเป็นของตัวเอง อันนี้คือกิฟเข้าใจนะในเวของ เหตุผลส่วนตัว แต่ในเมื่อถ้าคุณไม่เคลียร์หรือว่าคุณไม่มีตรงกันซึ่งกันและกัน มันทำให้ความสัมพันธ์ไปด้วยกันได้ลำบากมากยิ่งขึ้นนั่นเอง สิ่งที่ไพ่อยากจะบอกแล้วก็สิ่งที่กิฟอยากจะเตือนในเรื่องของความสัมพันธ์นะคะ ให้ระมัดระวังในเรื่องราวของเก่าๆ คนเก่าๆ เรื่องเดิมๆที่เคยทะเลาะกันไปแล้ว มันวนกลับมาแน่นอน 10 ดาบคิดเหมือนกันเลยนะ คุณกับเขานะคะ ในเรื่องของการเคลียร์ใจ หรือการจบความสัมพันธ์ แต่ถามว่าจบไหม ถ้าดูจากไพ่ คุณน่ะรักเขามาก ธาตุลม คุณเสียคนคนนี้ไปไม่ได้ เพราะว่ามันเหมือนเป็นอะไรที่เพิ่งเริ่มต้นน่ะ เหมือนบางทีคนไม่เคยอยู่ด้วยกัน แล้วมาอยู่ด้วยกัน มันเลยเป็นความสัมพันธ์ที่ต้องปรับตัว กิ๊บคิดว่ามันจะมีในเรื่องของการปรับตัวนะคะ แล้วคุณกับเขามีโอกาสที่จะจบกันไหมอะ นี่เห็นไหม 10 เหรียญขึ้นมาใบแรกยังไงก็ไม่จบ 5 ดาบก็มา แล้วก็ตามมาด้วย 8 เหรียญ โอเค คุณและเขาจะมีการขอโอกาสคืนดีอะไรบางอย่างซึ่งกันและกัน เราจะตัดเรื่องทุกอย่างทิ้งออกไปนะคะ คือคุณสองคนน่ะไพ่เหมือนกันมากนะคะ แทบขึ้นมาจะแทบจะ 70-80% คือ มีความคิดที่เหมือนกัน คุณสองคนคล้ายกันมากๆนะคะ แต่ว่าแค่ไม่ยอมเปิดใจหรือว่าลงมาเคลียร์ความรู้สึกอะไรบางอย่างซึ่งกันและกัน ถ้าคู่ไหนที่กำลังจะสร้างครอบครัวกิฟขออวยพรให้คุณก้าวข้ามผ่านปัญหาผ่านไปให้ได้ คู่ไหนที่กำลังจะเริ่มสร้างบ้านหรือว่าเริ่มที่จะมองเห็นเกี่ยวเรื่องของการลงทุนหรือว่าการทำอะไรร่วมกัน กิฟคิดว่าทำได้ กิฟคิดว่ามันควรทำด้วยซ้ำนะคะ ในช่วงนี้ มันจะได้ยอมรับแล้วก็จะได้เคลียร์ปัญหาซึ่งกันและกัน เอาเป็นว่าตุลาคมนี้เรื่องดีๆก็ยังจะมีกับคุณอยู่นะคะ ชาวธาตุลมไม่ต้องกังวลนะคะ ให้มันผ่านไปเหมือนสายฝน หรือว่าเหมือนพายุที่มันกำลังจะผ่านมาเข้ามานะคะ ให้มันพัดผ่านไปค่ะ เราไม่สามารถหลบเลี่ยงพายุ หรือเราไม่สามารถหลบเลี่ยงปัญหาที่มันจะเกิดขึ้นได้ เราทำได้เพียงแค่ว่ารอรับแรงประทะนะคะ ว่ามันจะมากหรือน้อยแค่ไหน ถ้าคุณมีสติแล้วมีเหตุผลที่มากเพียงพอ กิฟรู้สึกว่าคุณทำได้ และกิฟเป็นกำลังใจให้นะคะ เพราะว่าความรักมันยังอยู่ตรงนี้ค่ะ จะปิ้งจะปิ้งมาแล้วนะคะ ในลูปของคนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะ อ่ะเรามาดูอดีตของพวกคุณนะคะ ชาวธาตุลมความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนเป็นอย่างไรบ้างนะคะ สิ่งที่ไพ่บอกก็คือคุณเสียใจมากๆนะคะ กับสิ่งที่เจอก็คือ คุณอาจจะได้ไปรับรู้เรื่องราวอะไรบางอย่างของคนคุยของคุณนะคะ แล้วก็ทำให้คุณรู้สึกไม่ดี แต่ว่าถามว่าคุณยอมไหมคุณไม่ยอมธาตุลมคุณมีพลังงานดื้อแอบแฝงอยู่นะคะว่าคุณพยายามมากๆนะคะกับคนคนนี้ คุณรู้สึกว่าคุณอยากจะชัดเจนมากๆเลยนะคะ ในเดือนตุลาคมนี้ไม่รู้เป็นไงรู้สึกว่าเหมือนเสียไปไม่ได้แล้ว คือเหมือนต้องทำอะไรบางอย่าง judgment หมายถึงการป่าวประกาศนะคะ แล้วก็การ return อะไรบางอย่างนะคะ หรือไม่การฟื้นฟูความรู้สึกของคุณที่มันยังมีกับเขาอยู่นะคะ คือแบบ เหมือนมันหลงมากขึ้น รักมากขึ้น หวงแหนมากขึ้น มันเลยเป็นความสัมพันธ์ที่คุณรู้สึกว่าคนคนนี้แหละ ฉันขาดไปไม่ได้แล้วนะคะ Queen ถือไม้เท้า 8 ไม้เท้านะคะ แล้วก็ตามมาด้วย อ๋อ อัศวินถือไม้เท้า คือกิ๊บจะบอกว่าไพ่มันโยงไปกับธาตุไฟมากๆ บางคู่บางท่านนะคะ อาจจะอยู่กับชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูได้ด้วยนะคะ ไพ่มันขึ้นมาในโทนเดียวกันหมดเลย กิฟรู้สึกว่าคุณค่อนข้างที่จะ active ตัวเองมากๆนะคะทำทุกอย่างเพื่อเขาดูแลตัวเองเปลี่ยนแปลงตัวเองแบบคำพูดพี่น้ำพี่โชนเลยนะคะ ในสิ่งเล็กๆที่เรียกว่ารักนะคะ ก็เลยรู้สึกว่า เธอจ๋าธาตุลมความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน เธอพยายามที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเองทำตัวเองให้ดีขึ้นทำตัวเองให้แบบเป็นที่สนใจมากขึ้น แล้วก็พยายามที่แบบเหมือนโฟกัสที่เขามากๆเลยนะคะ เลยทำให้คุณรู้สึกว่าตอนนี้ในหัวของคุณนะมีแต่เรื่องของเขาเต็มไปหมดเลยนะคะ เรามาเช็คพลังงานความรู้สึกของคุณค่ะ คุณรู้สึกอย่างไรนะคะกับคนคุยตอนนี้แล้วคุณจะ reaction อะไรใดๆในเดือนตุลาคมนี้นะคะ ไพ่ขึ้น The Tower รวดเร็วเปลี่ยนแปลงนะคะ แล้วก็ตามมาด้วย 3 ถ้วย Three of Cups นะคะ การคืนดีนะ Three of Wands นะคะ 3 ไม้เท้า แล้วก็ตามมาด้วย 3 ดาบเหรอ 3 ถ้วยมาคู่ 3 ดาบ The Tower คือก่อนหน้านี้ กิบรู้สึกว่าคุณพยายามเพื่อคนคนนี้แบบหนักมากๆนะคะ แล้วก็ พอในเดือนตุลาคมคุณได้กลิ่นอะไรแปลกๆทำแม่งคุณเลย ไปหาต้นตอของกลิ่นนะ แล้วคุณรู้สึกว่า มันเป็นกลิ่นที่บางทีก็พึงใจ บางทีก็ไม่พึงใจ คุณไปรับรู้ว่าเขาอาจจะมีการเปิด choice นะคะ option อะไรใดๆ ขึ้นมาอีกหนึ่งคน อย่างเช่น คุณคุยกับคนคนนี้อยู่ คุณมั่นใจว่าเขาคุยกับคุณคนเดียว แต่ว่าในเดือนนี้นะคะ คือเดือนตุลาคม คุณได้ไปรับรู้ว่า เฮ้ย เขาไม่ได้มีเราคนเดียวปะวะ เขาไปแบบมีในเรื่องของคนคุยหรือว่ามีอะไรบางอย่างเพิ่มขึ้นนะคะ มันกลายเป็นความรักหรือว่าความรู้สึกที่คุณรู้สึกว่า โอเค ฉันก็ยังไม่ถอยอะ ฉันจะไม่ถอยให้กับความสัมพันธ์ที่ฉันรัก ฉันจะไม่ถอยและฉันจะยืนยันสู้ต่อให้ฉันเจ็บปวดหัวใจรวดร้าวขนาดไหน คุณก็จะเดินหน้ากับคนคนนี้เต็มที่นะคะ อัศวินดาบให้ระมัดระวังอารมณ์นะ ถ้าลมเธออารมณ์ร้อนอยู่แล้วนะจ๊ะ ถ้าเธอยังทำอะไรรุนแรงมากจนเกินไป เธอจะเสียใจทีหลังฉันเตือนเลยนะคะ อัศวินถือเหรียญเขายังไม่ได้ตกใจหรือว่ายังไม่ได้กระตกกระตากนะที่คุณไปรับรู้อะไรบางอย่าง โอเค Wheel of Fortune เกิดการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นเกิดอะไรขึ้น Ten of Swords นะคะ คือ 10 ดาบ คือการจบความสัมพันธ์ เอาอย่างนี้ ถ้าลมดิฉันเตือนนะคะ ในลูปของคุณ อย่าตีโพยตีพาย ให้นิ่งให้ได้มากที่สุด ทำตัวเป็นนางฟ้า ทำตัวเป็นคนที่เข้าใจเขาทุกอย่าง ทั้งๆที่บางทีเราก็เจ็บปวด ในเมื่อเราต้องเจ็บปวดเพราะความรัก เพราะเราอยากได้ เราก็ต้องทนเจ็บถูกปะ เอาเป็นว่าความสัมพันธ์ของคุณมีโอกาสได้รับรู้อะไรบางอย่าง แล้วมันจะเปราะบางมากๆ เลยทำให้คุณไม่สามารถที่จะอดทนอะไรได้ ในเมื่อรู้แบบนี้แล้ว สิ่งที่กิฟจะเสริมให้นะคะ ในวันนี้ก็คือว่าอดทนนะคะ ผ่านอุปสรรค ผ่านความรู้สึกอะไรแบบนี้ไปให้ได้นะคะ รู้แน่ๆ ไพ่มันขึ้นชัดมากๆนะคะ ว่าคุณจะได้ไปรับรู้นะคะ ในเรื่องราวอะไรบางอย่างของคนคุยของคุณ บางทีมันอาจจะทำให้คุณช็อกซีนีมาก็ได้ค่ะ แต่คุณก็แค่แบบ ไปกรี๊ดที่อื่น อย่ากรี๊ดให้เขาเห็น ความรู้สึกของเขานะคะ ที่มีต่อคุณค่ะ ขอพลังงานไพ่นะคะ ความรู้สึกของเขานะคะ ที่มีต่อคุณมาจ้ะ ไพ่ขึ้น4ดาบ มีความนิ่งเงียบในความสัมพันธ์ เขารู้สึกว่าคุณเป็นคนที่โอเคกับเขามากๆ รู้สึกชอบ รู้สึกผูกพัน 3ดาบ เจอ3ดาบ 3ดาบในที่นี้คือพลังงานของรักซ้อน รักสามเศร้า เรา3คนนะคะ เอาเป็นว่าเขาชอบคนที่เข้าใจเขาได้ทุกเรื่อง ทำตัวแบบ เขาเรียกว่าอะไรนะ เป็นคนที่ เอ็กซ์เพิร์ท หน่อย เป็นคนที่ไม่ดราม่า เป็นคนที่สวยสง่า เข้าใจพร้อมลุย เขาจะรู้สึกว่าคุณน่ะเป็นคนที่น่าสนใจ เป็นอีกคนนึง แต่ว่าในเมื่อเขาก็ยังมีตัวเลือกทางเลือก หรือว่ายังไม่ได้ตกลงสถานการณ์ เขาก็มีสิทธิ์เลือกเนาะ แล้วถามว่าเขาจะยังไงต่อ โอเค ใช้เวลาคือการประคับประคองค่ะ เราจะอยู่กันแบบ 2-3 คนแน่นอนนะคะ เขาชอบคุณนะ เขาชอบคุณนะคะ คุณทำให้เขารู้สึกเหมือนแบบมีไฟในการดำเนินชีวิตต่อนะคะ แล้วก็อย่าทำตัวเข้าถึงยาก ธาตุลมเราต้องตกลงกันก่อนนะ ถ้าเรายังจะได้หรือยังอยากที่จะครอบครองคนคนนี้ คุณไม่ควรที่จะ โวยวายหรือแสดง ด้านที่ไม่ดีออกมา ความไม่พอใจอะไรใดๆ ให้นิ่งเฉยๆไว้นะคะ กิฟรู้สึกว่าเขาก็กำลังประเมินคุณอยู่เช่นเดียวกัน ถ้าคุณทำตัวน่ารักกับเขาได้ แล้วก็เป็นคนที่ดีกับเขาจริงๆ กิฟเชื่อว่า ความสัมพันธ์ครั้งนี้ ไม่ยาก คุณเอาอยู่ สู้ๆนะ ต่อไปคิวของคนโสดนะคะ มาต่อกันที่คนโสดนะคะ มาคนโสดอดีตที่ผ่านมาของคุณเป็นอย่างไรบ้าง คุณปิดตายให้กับหัวใจที่แห้งแล้งนะจ๊ะ คือก่อนหน้านี้คุณรู้สึกว่าคุณโอเคมากๆนะคะ กับการอยู่คนเดียว แต่ว่ามันจะมีคนที่จะเข้ามาทำให้คุณรู้สึกเหมือนแบบ เฮ้ย ความรักมันก็ไม่แย่นะ ถ้ามีคนคนนี้เข้ามาอะไรเงี้ย แล้วคนคนนี้ล่ะคะ เขาเป็นใครมาจากไหนนะคะ คนที่ทำงานเดียวกันได้ เจอจากงานสังสรรค์รื่นเริงงานแต่งงานบวชอะไรใดๆนะคะ งานปาร์ตี้บริษัทเนาะ มีโอกาสได้พบได้เจอกันนะคะ และถามว่าคนคนนี้มาจากไหน มาแบบเพื่อนค่ะ เพื่อนของเพื่อน เพื่อนติดต่อเพื่อนเพื่อนร่วมกันอะไรแบบเนี้ย ถามว่ายากไหม คุณปิดใจอ่ะ คุณค่อนข้างแบบเปิด เหมือนเขาเรียกว่าอะไรนะ คุณมี safe zone ที่ค่อนข้างเป็นตัวเองมากๆนะคะ อย่างเช่นคือเหมือนเขาพยายามเข้ามา คุณก็เปิดให้เขาแหละ แต่ก็ไม่ได้ให้ลึกขนาดนั้นนะคะ คุณรู้สึกว่าคุณยังมีอะไรที่จะต้องจัดการนะคะ ในเรื่องของ ตัวเอง ความสัมพันธ์ที่มันยุ่งเหยิง เพราะว่ามันขึ้นเกี่ยวกับเรื่องของแฟนเก่า คนคุยเก่า <laughs> ฝังใจอะไรกับคนคุยเก่าหรือเปล่าคนโสดนะคะ เลยทำให้เราไม่สามารถที่จะแบบก้าวเดินต่อไปแล้วก็ move on ไปสู่สิ่งที่ดีได้นะคะ คุณกำลังรอคอยใครบางคนหนึ่งอยู่นะคะ คนโสด ถ้ามันขึ้นในเวของคนโสดนะ กิฟจะบอกเลยว่ากิฟจะเปิดให้ โอเค คุณกำลังรอคอยคนคนหนึ่งอยู่ ถามว่าคนคนนี้เขาดีไหม คนคนนี้อาจจะอยู่ในราศีตุลลัคนาตุลนะคะ ถามว่ามีแนวโน้มไหม มีแนวโน้มที่จะได้กลับมาคุยกันกับคนเดิมๆ คนเดิมๆในที่นี้อาจจะหมายถึงแฟนเก่า กิ๊กเก่า ความสัมพันธ์ที่เคยผ่านเข้ามาแล้วนะจ๊ะ ถามว่าคุยกันแล้วดีไหม judgment คือแน่นอนค่ะ กลับมาแน่นอน คุณกำลังรอใครบางคนอยู่ใช่ค่ะ เขากลับมาค่ะ ก็น่าจะอยู่ในหลูของการสานความสัมพันธ์เนาะ แล้วถ้าดูอีกหน่อยนึงล่ะคะว่าถ้าสมมติว่าเป็นคนเก่าจริงๆกลับมา คุณว่า มันโอเคไหม อัศวินถือเหรียญ โอเค โอเค คนเก่ากลับมาแล้วจบแบบ happy ending สมบูรณ์แบบมากๆนะคะ คนโสด เอาเป็นว่าคุณต้องพิจารณาดีๆนะคะว่าการกลับมาเนี่ยอาจจะมีมากกว่า1คนนะคะ คนที่กำลังคาราคาซังในความสัมพันธ์อะไรแบบนี้ แต่ในเมื่อจับกลับมาแล้วนะคะ โอเคแล้ว ให้เช็คดีๆว่าคุณพร้อมที่จะไปต่อกับเขาจริงๆไหม แต่กิฟรู้สึกว่าคุณพร้อมมากๆ พอไพ่ขึ้นในเวว่าคุณกำลังรอคอยเขาอยู่นะคะ เลยทำให้คนใหม่ๆไม่สามารถเข้ามาอยู่ในประตูหัวใจของคุณได้ เขาทำได้แค่เคาะประตูนะคะ คุณไม่ได้เปิดให้ใครเข้ามาเลย เพราะว่าพื้นที่ หลังประตูยังมีนะคะ คนเก่าๆของคุณอยู่ยังไงกิฟขออวยพรให้คุณโชคดี แล้วก็ขอให้เป็นการตัดสินใจที่ดีนะคะ Make my day นะคะ ขอบคุณสำหรับการกดติดตามกดไลค์กด subscribe นะคะ แล้วก็คอมเมนต์น่ารักน่ารักนะคะ อย่าลืมกดติดตามแล้วก็คอมเมนต์พูดคุยกันนะ เขาขี้เหงาสำหรับวันนี้ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ